ที่เนี่ยเหรอที่เขาบอกว่ามันอันตรายมาก เขาบอกว่าที่มันมีหลายสถานที่นะแต่ฉันเพิ่งมาเห็นสถานที่นี้ เขาบอกว่ากันว่าถ้าเราผ่านไปได้ แบบครบหลายสถานที่ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันกี่สถานที่ ถ้าเราผ่านครบเนี่ยอืมฉันว่าเขาบอกว่านะ จะได้ของที่แบบสุดยอดไปเลย ไม่แน่ใจเหมือนกัน จะได้อะไรมากกว่านี้มั้งเนี่ย เนี่ยดาบเพชรฉันเพิ่งซื้อมาหลายบาทเลย เฮ้ยต้องลองหน่อยแล้วบันไดเหรอเนี่ยบันไดไปสู่สวรรค์นะเอาเฮ้ย อันตรายจริงๆ เออเออ ไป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 ขึ้นไปก่อนครับขึ้นไปก่อน โหอะไรเนี่ยอันนี้บันไดลิง ทำไมมาสูงอย่างนี้ บ้าไปแล้ว โอ้โหตกลงมามีมีหวังไม่ไม่ไม่เหลือแน่ อือหือ จะเหลือเหรอเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย หืม ฉันเหมือนจะถึงริมทางแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่เหรอที่เขาว่ามันคือ แหนรกของจริง มา กระโดดโอ้เรื่องนี้ง่ายๆเซตก่อนนะการ spawn ขอสักอันนะเอาไป spawn set point set เออ set point เออ spawn point เออ ไปเอ้ยอันนี้ด่านน้ำเหรอเนี่ย ไม่ต้องห่วงฉันเคยเห็นเขาเล่นกันบ่อย ด่านปากัวเนี่ยไม่ขนามือฉันหรอก ฉันก็เคยเล่นเหมือนกันเว้ย นี่เซตตรงนี้ อะไรกันเนี่ย อ๋อเรืองั้นเหรอ ได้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  อย่า ง่ายๆเออ แค่นี้ค่ะก็ทำได้ เออแตกสิอะไรกันเนี่ย วิ่งแล้ว อย่าโอ้ย คือมันลื่นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่อยู่แล้วอ้า ไม่นะ เออ โอ้ยน่ากลัวมาก เฮ้ยแล้วทำไมฉันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ไม่นะเป็นไปไม่ได้ทำไมฉันยังไม่ตาย อย่า อือเป็นไปไม่ได้ทำไมฉันยังไม่ตายอีกแล้วเนี่ย เราดาบเพชรของฉัน ไม่ฉันจะต้องชนะให้ได้ อย่า ไม่นะไม่ไม่ ไม่เอาแล้วฝันร้ายเมื่อกี้ ต้องผ่านไปให้ได้แล้วอือ ไม่อยู่แล้วว้าย ไม่ทำอะไรแล้ว เออ อย่าโอ้ยรอดมาได้แล้ว ฝันร้ายนี้ โอ้อย่าเชียวอย่าคิดจะกระโดด ครับ เฮ้ยน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์กดแชร์กด sub เลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันอะไรกันอะบันไดเหรอ ฉันไม่เอาเตียงมา ไม่นะ ไม่เป็นไร อย่า เออ โอ้ อย่าโอ้ นี่มัน สุดทางแล้วเหรอเนี่ย ก็เหลือทางเดียวสินะ ไม่อยู่แล้วอย่า ลงน้ำเออ โอ้โอ้ย อายเจ็บเจ็บเจ็บกระแทกอยู่น้ำ อือหือ เรือเหรอ
น้องน้องขอ พี่เฟิร์นน้องขอตัวได้ไหม
เรืออย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมากเอ้ยเจ็บโอ้ย เฮ้ย เขาบอกว่าถ้าเราผ่านที่หนึ่ง มันก็จะแบบ ขึ้นเตือนให้กับบริษัทที่เขาทำปากัว โอ้แต่เจ็บมากอ้อ ก็ต้องขอ เออขอบคุณที่รับชมมาถึงจบด้วยนะครับ อู้ไปกลัวนรกเอ้ย หน่อยแน่ เดี๋ยวครั้งหน้าฉันมาเอาคืนแน่บุบ
ล่างไงบนล่าง
เออ สำลักน้ำ เฮ้ยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
อันนี้มันแปดสิบอย่าเพิ่ง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เป็นปากัวที่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทุกคนจะถูกใจคลิปนี้ไหมนะฮะ แต่ขอให้ทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์และช่วยกันกด sub ด้วยนะครับ เพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ อันนี้ผมก็ทำปากัวเองนะครับผมเนี่ย กว่าจะทำอ่ะเออกว่าจะทำได้นะ ก็ กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะ ก็เป็น กำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ อันนี้นะครับเป็น episode ที่หนึ่งนะหรือว่า อี พี ที่หนึ่งนั่นเองนะฮะ episode one นะ ถ้าอยากให้ผมทำ episode ที่สองนะฮะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วเราจะมาทำกัน episode ที่สองกันนะครับผม จะต่อจากเอ่อการพายเรือเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ เอ่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด sub นะครับผม และผมจะพาพารีวิว map นะครับผมมาเรามาดูกันเลย อันนี้คือจุดเริ่มเอออันนี้คือจุดสุดท้ายเลยนะฮะ เป็นด่านสุดท้ายนะ อันนี้เป็นด่านน้ำแข็งนะ ซึ่งมันค่อนข้างจะยากนะ กระโดดทีลื่นบืดเลย อันนี้เป็นด่านเรือนะคะ ยากเหมือนกัน อันนี้ด่านน้ำเนี่ยง่ายๆ อันนี้ด่าน basic ครับผม แต่ว่ามีกับดักตรงนี้ดู เนี่ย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 ก็ต้องกระโดดมาข้างๆนะ กระโดดตรงไม่ได้ แล้วก็นี่กว่าจะขึ้นมาได้
พี่เฟิร์สขึ้นมาดูตรงนี้ดีกว่าเนาะ
สุดยอดไปเลย โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนแล้วนะครับ
นี่
เป็นน้อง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 เฟรม
เอ๊ะ
เงียบๆหน่อย มานะครับ อันนี้เป็นจุดบันไดนะครับ แล้วก็จะมีจุดบันไดเริ่มต้นนะ อยู่นู่นเลยนะ
ได้เยอะ
ใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดู
เยอะ
นี่ฮะ นี่ครับ จุดบันไดเริ่มต้นนะ แล้วก็ไป ไปหนึ่งนะไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งเอ่มเอ่ม ไปหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ นะครับเมื่อกี้นะฮะนั่นคือบันไดเริ่มต้นนะฮะ อันนี้ก็คือบันไดลิงนะฮะพาขึ้นไป ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะนานอยู่นะ นานพอสมควรนะไปหนึ่งพอขึ้นไปฮะ นี่แหละครับ นี่แหละ ขึ้นไปนะ ก็จะมีเตียงนอนนะฮะ นอนสักหน่อยละกันนะฮะ <laughs> มืดแล้วนอนสักหน่อยนะฮะ นอนเลยนอนเลย โอเคนะนะน้ำก็จะเช้า นี่ฮะ แล้วก็เป็นด่านน้ำที่ผมบอก ด่านอันนี้จะผมวางไว้นะ เป็นจุด save ได้นะอันนี้เป็นเรือนะ ผ่านนี้มาก็ค่อนข้างยากนะ ตอนผม test นะ อันนี้ก็ <coughs> กระโดดโคตรยากเลย เนี่ยกระโดดโคตรยากเลยนะ ซิกแซกซิกแซกอย่างโหด แล้วก็อันนี้นะ วิว หยา แล้วก็หิว ไป let it go let it go เฮ ปุ้งตานี้นะฮะ กระโดดห้ามโดนดอกบัว ที่จริงเนี่ยผมเอออยากจะคิดอีกไอเดียหนึ่งนะ ก็คือเอาเรือเนี่ยไปไว้ตรงนู้นเลย แล้วก็แบบเล่นลงมาปิ้งลงน้ำพอดีอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ไอเดียนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับผมที่รับชมนะ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลย เจอกันคลิปใหม่นะครับ